ค่าไฟมันลดลงแล้วไม่ใช่เหรอ แล้วอย่างนี้จะติดไปทำไม จริงๆแล้วช่วงนี้เนี่ยน่าจะเป็นช่วงที่น่าติดมากที่สุดซะด้วยซ้ำไปนะครับ อันนี้เนี่ยก็เรียกว่าเคยผลิตได้เยอะสุดต่อวันเนี่ย อันนี้จะอยู่ที่ประมาณ 70-80 กิโลวัตต์อาวเลยนะครับ อันนี้จะเลือกเป็นของ Enphase นะ ซึ่งจะเป็นตัว Micro Inverter ที่มันเป็นระบบโซลาร์เซลล์ที่โดนบอกว่าเป็นตัวที่ปลอดภัยที่สุดในปัจจุบันนี้ โดยแบบ string ที่เดิมเราใช้อยู่เนี่ยตัวแผงจะผลิตกระแสไฟแรงดันสูงแบบ DC ถ้าเกิดเหตุไม่คาดคิดขึ้นมาก็ เกมลองให้ครั้งนี้จะมาบอกเพื่อนๆว่าตอนนี้เราติดโซลาร์เซลล์เพิ่มแล้วนะครับผม ถ้าเกิดว่าใครจำได้เนี่ยก่อนหน้านี้ในคลิปที่เราพามาเปิดบ้านเนี่ยเราก็เคยบอกไปทีนึงแล้วใช่ไหมว่าเรามีการติดโซลาร์เซลล์แต่ว่าด้วยความที่เรามีพฤติกรรมในการใช้งานเนี่ยเปลี่ยนไปใช้ไฟเยอะขึ้นกว่าเดิมเยอะนะครับรวมถึงมีรถยนต์ไฟฟ้าแล้วก็วางแผนอนาคตล่วงหน้าเนี่ยอันนี้ก็เลยติดมันซะเลยนะครับผมต้องบอกว่าไม่เคยรู้สึกดีในวันที่แดดออกขนาดนี้มาก่อนนะครับ แต่นี้บางคนอาจจะมีคำถามว่าค่าไฟมันลดลงแล้วไม่ใช่เหรอ แล้วอย่างนี้จะติดไปทำไม เดี๋ยวก่อน มันมีอะไรบางอย่างที่เป็นเงื่อนไขของการลดราคาค่าไฟฟ้านี้ ก็นั่นแหละครับผม เดี๋ยววันนี้เราจะมาเล่าให้ฟังกันว่าจริงๆแล้วช่วงนี้เนี่ยน่าจะเป็นช่วงที่น่าติดมากที่สุดซะด้วยซ้ำไปนะครับ รวมถึงมาบอกเล่าประสบการณ์ที่เราติดตัวเดิมไป แล้วก็ตัวใหม่ที่เราเปลี่ยนเนี่ย อันนี้เราเปลี่ยนไปใช้เป็นตัวไหนแบบไหนอย่างไรอยู่นะครับ แต่ว่า แทนที่จะมาเล่าแบบเหงื่อซกๆนะครับ ผมเดี๋ยวขอลงไปเล่าสบายๆข้างล่างดีกว่านะ หลายคนน่าจะรู้อยู่แล้วนะครับว่าค่าไฟเนี่ยตอนนี้มันลดลงไปเนี่ยเหลืออยู่ที่หน่วยละ 3.99 บาทใช่ไหมครับ แต่ว่าอันนี้เนี่ยคือก็ต้องไปดูเนื้อหาการประกาศของเขาดีๆเนี่ยว่าเรทนี้เนี่ยมันคือเรทที่ ใช้ถึงเพียงแค่สิ้นเดือนธันวาคมนี้เท่านั้นนะครับ หลังจากนี้ไป จะทำการเพิ่มขึ้นโหดกว่าเดิมอีก ทำไม นั่นเป็นเพราะว่าไอ้ที่เราลดไปณปัจจุบันนี้เนี่ยคือไม่ใช่ว่ามันลดแบบลดฟรีๆ แต่ว่าเป็นการไปเอารายได้จากตรงนู้นตรงนั้นตรงนี้เนี่ยมาโปะของค่าไฟฟ้าตรงนี้ให้เรานะครับ เรียกว่าเป็นเหมือนโปรโมชั่นนั่นแหละ ซึ่งตอนนี้ก็เตรียมเคาะราคากันอยู่นะครับว่าในเดือนมกราถึงเมษายนปีหน้าเนี่ยเราจะโดนกันเท่าไหร่ ซึ่งก็เป็นไปได้ว่าจะโดนตั้งแต่4บาท68 สตางค์นะครับถึงเกือบ6บาทกันไปเลย ซึ่งในตอนช่วงเมษายนพฤษภาคมที่ผ่านมาที่หลายๆคนร้องจากกับค่าไฟเนี่ยตอนนั้นน่ะเราโดนค่าไฟอยู่ที่หน่วยละ4บาท77 สตางค์นะครับ คือ แล้วอันนี้เนี่ยโดนแบบนี้เข้าไปจะขนาดไหน เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าใครวางแผนจะติดโซลาร์เซลล์อยู่เนี่ยส่วนตัวผมมองว่าตอนนี้คือช่วงเวลาในการติดที่ดีมากๆแล้วนะครับเพราะจากข้อมูลที่ได้มาเนี่ยแผงโซล่าร์ในปัจจุบันนี้เนี่ยราคาปรับตัวลงเล็กน้อยนะครับรวมถึงตอนนี้ที่เริ่มเข้าหน้าหนาวที่ก็ไม่ค่อยจะหนาวนะครับ มันก็จะมีแสงแดดเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะซึ่งมันก็จะลากยาวไปจนถึงหน้าร้อนได้เลยผลิตไฟได้แบบเต็มที่ตั้งแต่ช่วงแรกนะครับถ้าเกิดว่าใครไปเจอค่าไฟสูงๆแล้วค่อยติดเนี่ยก็ไม่แน่ว่าตอนนั้นเนี่ยก็อาจจะไม่มีคิวเพราะทุกคนเนี่ยไปแย่งกันติดนะครับกว่าจะได้ติดจริงๆก็อาจจะเข้าหน้าฝนอีกกลายเป็นว่าผลิตกระแสไฟไม่เต็มที่ด้วยนะ โดยลักษณะของสถานที่ที่เหมาะกับการติดพวกโซลาร์เซลล์มากๆเนี่ยอันนี้ก็น่าจะเป็นเคสแบบของเรานี่แหละที่เป็นโฮมออฟฟิศหรือว่าเป็นออฟฟิศนะครับผมเพราะว่าเรามีการใช้ไฟในช่วงกลางวันเนี่ยมากกว่าตอนกลางคืนนั่นเองเพราะว่าจะได้ใช้ไฟให้หมดนะครับไม่มีส่วนเหลือส่วนเกินนะโดยขอแค่มีพื้นที่โล่งๆบนดาดฟ้านะครับผมหรือว่าจะเป็นหลังคาเนี่ยอันนี้ก็สามารถติดได้นะครับแล้วก็ลองเช็คดูนิดนึงว่าทั้งวันเนี่ยได้รับแสงแดดตลอดทั้งวันหรือเปล่ามีอะไรมาบดบังตัวของพระอาทิตย์ไหมนะครับเอาจริงอย่างของเราเนี่ยจริงๆก็จะมีอยู่ช่วงหนึ่งช่วงปลายๆของวันนะครับผมตอนประมาณบ่ายสามบ่ายสี่เนี่ยอันนี้ก็อาจจะมีพระอาทิตย์เนี่ยไปหลบอยู่หลังตึกบ้างนะครับแต่ก็ถือว่าโดยรวมเนี่ยก็ยังถือว่าทำงานได้ดีอยู่ ซึ่งถ้าว่ายังไม่แน่ใจว่าจะติดตั้งดีหรือเปล่าติดไปแล้วจะคุ้มไหมเนี่ย แนะนำว่าติดพวกตัววัดไฟเช็คการใช้งานในแต่ละช่วงของวันไว้ก่อนนะครับแล้วก็ลองสอบถามข้อมูลยืนยันกับบริษัทรับติดตั้งโซลาร์เซลล์กันอีกทีนึงซึ่งโดยมากเนี่ยเขาจะมาประเมินให้โดยไม่มีค่าใช้จ่ายด้วยนะครับ รวมถึงตอนนี้เนี่ยก็เห็นว่าเหล่าธนาคารนะครับผมก็มีพวกแผนผ่อนชำระมีดอกเบี้ยต่ำๆออกมาให้สำหรับการติดตั้งพวกโซลาร์เซลล์พวกนี้ด้วยนะครับ เพื่อเห็นภาพมากขึ้นเนี่ยอันนี้เดี๋ยวผมเปิดตัวเลขให้ดูนะว่าที่ผมติดมาแล้วเนี่ยอยู่ 2-3 ปีนะครับผมของไอตัวโซลาร์เซลล์ตัวเดิมเนี่ยมันผลิตไฟไปได้อยู่ที่ประมาณเท่าไหร่แต่นี้ต้องบอกไว้นิดนึงว่าคือตัวเดิมที่ผมติดไปเนี่ยมันจะไม่ได้มีบอกปริมาณการใช้ไฟนะครับผมคือจะเห็นแค่ว่าในแต่ละปีเนี่ยมีการผลิตได้เท่าไหร่นะ ถ้านับปีที่เริ่มติดเลยจริงๆเนี่ยอันนี้จะติดตอนปลายปี 2019 นะครับส่วนปี 2022 เนี่ยก็มีการปรับปรุงตัวบ้านนะครับก็เลยจะมีการผลิตไฟแบบเต็มที่เนี่ยอยู่เพียงแค่ปี 2020 กับ 2021 นะซึ่งก็อย่างที่เห็นนะครับผมว่าทั้ง 2 ปีเนี่ยก็อาจจะผลิตไฟได้ไม่เท่ากันแต่ว่าเต็มๆปีเนี่ยอันนี้ก็จะได้อยู่ที่ราวๆ 14 เมกะวัตต์อาวนะครับผมต่อปีกันไปเลย ซึ่งถ้าว่าตีว่าใช้งานได้แบบเต็มเม็ดเต็มหน่วยทั้งปีนะครับผมก็คือเราจะเอาตัว 14 เมกะวัตต์ตรงนี้เนี่ยไปคูณเป็นค่าไฟนะครับตีสักประมาณ 4 บาท อันนี้เนี่ยก็อยู่ที่ปีละ 56,000 นะครับ 2 ปีเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณแสนกว่าบาทละแล้วเอาจริงๆเนี่ยต่อไปเนี่ยก็น่าจะมีค่าไฟที่สูงขึ้นกว่าเดิมอีกเนี่ยก็กลายเป็นว่าอาจจะทำให้เราคืนทุนเร็วขึ้นกว่าเดิมซะด้วยซ้ำไป แต่ว่าอย่างหนึ่งที่สังเกตได้ใน 2 ปีนี้นะครับผมความสามารถในการผลิตไฟเนี่ยอันนี้จะค่อนข้างขึ้นอยู่กับฤดูกาลพอสมควรเหมือนกันนะโดยช่วงที่ผลิตไฟได้เยอะที่สุดเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นช่วงหน้าร้อนนี่แหละเพราะว่ามันก็จะมีแดดค่อนข้างมาแบบเต็มๆวันนะแต่ว่าพอเป็นช่วงหน้าฝนเนี่ยก็จะลดลงนะครับ แล้วก็ที่ทำให้แปลกใจเยอะหน่อยเนี่ยก็คือช่วงหน้าหนาวเนี่ยตอนแรกนึกว่าแดดมันจะกลับมานะครับแต่ก็กลายเป็นว่ามันก็ยังผลิตได้ไม่ได้แตกต่างจากช่วงหน้าฝนขนาดนั้นซึ่งอันนี้เนี่ยเข้าใจว่าน่าจะเกิดมาจากเหตุผลที่ช่วงเวลาระหว่างวันเนี่ยมันน้อยลงกว่าเดิมไง ซึ่งช่วงหน้าร้อนเนี่ยกว่าพระอาทิตย์จะตกเนี่ยก็รอไปประมาณทุ่มนึงใช่ไหมครับผมแต่ว่าช่วงหน้าหนาวเนี่ย6 โมงก็เริ่มมืดแล้วนั่นเอง อีกเรื่องหนึ่งที่น่ารู้นะครับผมถ้าเกิดว่าวันไหนเนี่ยที่มีฝนตกฟ้ามืดครึ้มเนี่ยบอกเลยว่าวันนั้นเนี่ยก็คือจะมีการผลิตไฟเนี่ยที่ต่ำลงกว่าเดิมมากๆนะครับเรียกว่าอาจจะหายไปครึ่งหนึ่งเลยก็ว่าได้เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าปีไหนที่แบบมีฝนตกเยอะๆขึ้นมาเนี่ยมีฟ้าปิดตลอดเวลาอันนี้ก็อาจจะทำให้เป็นตัวแปรหนึ่งที่ทำให้การผลิตไฟเนี่ยมันต่ำลงกว่าเดิมด้วยเช่นเดียวกัน แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่น่ารู้เนี่ยก็คือ ไอตัวกำลังไฟที่เราเลือกมาติดเป็นโซลาร์เซลล์นะครับผมกำลังไฟที่ผลิตได้จริงเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 70% ของขนาดโซลาร์เซลล์ที่เราติดตั้งไปนะครับอย่างตัวเดิมของเราเนี่ยอันนี้จะติดตั้งอยู่ที่ 10 กิโลวัตต์ถ้าเอาเป็นตัวเลขจริงๆก็คืออยู่ที่ 9.88 นะ อันนี้เนี่ยก็จะผลิตได้จริงเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณราวๆ 7 กิโลวัตต์เท่านั้นนะครับ แต่จริงๆเนี่ยไอ้3เรื่องนี้ถ้าเกิดว่าบริษัทที่รับติดตั้งตัวโซลาร์เซลล์ให้เราเนี่ยเป็นบริษัทที่ดีอ่ะเขาก็จะทำการวิเคราะห์แล้วก็มีการบอกแล้วก็คำนวณเรื่องนี้เอาไว้ให้เสร็จสรรพเรียบร้อยอยู่แล้วนะส่วนเหตุผลว่าทำไมถึงจะติดเพิ่มนะครับผมก็เหตุผลหลักๆก่อนอย่างแรกเนี่ยก็คือ ด้วยความที่เราเป็นโฮมออฟฟิศใช่ไหมก็คือจะมีคนที่เพิ่มมากขึ้นเนี่ยก็เลยจะมีการใช้ไฟที่มากขึ้นนะครับแล้วก็อย่างที่2เนี่ยก็คือว่าเราอยากจะมีส่วนที่มันพลังงานเหลือๆอันนี้เนี่ยก็เผื่อว่าจะเอาไว้สำหรับใช้ชาร์จตัวรถยนต์ไฟฟ้าด้วยนั่นเองนะครับซึ่งอันนี้เนี่ยก็จะทำให้การใช้รถยนต์ไฟฟ้าของเราเนี่ยเป็นสายเขียวรักโลกของแท้นะครับเพราะจริงๆคือก่อนหน้านี้ก็จะมีคนชอบแซวใช่ไหมว่าใช้รถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยยังไงเดี๋ยวคุณก็ต้องใช้พลังงานไฟฟ้าจากโรงงานไฟฟ้าถ่านหินอยู่ดี นี่เลยจัดไปครับผมพลังงานไฟฟ้าจากโซลาร์เซลล์ยัดมันเข้าไปนะครับไม่มีปัญหาไม่สร้างมลพิษต่อโลกแน่นอน โดยแผงเดิมที่เราติดตั้งไปที่ 10 กิโลวัตต์เนี่ยคือแม้ว่าจะดูเหมือนมีปริมาณที่ค่อนข้างเยอะอยู่แล้วใช่ไหมแต่ด้วยการใช้ไฟที่เยอะขึ้นรวมถึงกับรถยนต์ไฟฟ้าที่มีมาเนี่ยมันก็เลยทำให้คือไม่พอเลยเป็นที่มาว่าเราถึงจะมาติดตัวนี้เนี่ยแหละแต่พอจะติดตั้งใหม่เพิ่มเติมทั้งทีเนี่ย เราไปดูก็จะเห็นว่าเฮ้ยมันก็มีพัฒนาการของ เทคโนโลยีต่างๆที่มันพัฒนาเพิ่มขึ้นมากว่าเดิมแล้วนะเราก็ไปดูมาว่ามีตัวไหนที่มันน่าสนใจน่าติดตั้งบ้างนะครับโดยตัวหลักๆที่คุณจะต้องพิจารณาในการติดตั้งเนี่ยก็จะมี2ส่วนด้วยกันนะครับนั่นก็คือตัวของแผงโซลาร์เซลล์นะครับกับอีกอันนึงก็คือจะเป็นตัวของ inverter ซึ่งตัวแผงโซลาร์เซลล์ที่เราเห็นเนี่ยอันนี้จะเป็นตัวที่ รับแสงอาทิตย์มาแล้วก็แปลงให้มันกลายเป็นพลังงานไฟฟ้านะครับ ซึ่งพลังงานไฟฟ้าที่มันได้ออกมาเนี่ย อันนี้ก็จะมาเป็นแบบไฟฟ้าแบบ DC นะ แต่ว่ากระแสไฟฟ้าแบบ DC ตรงนี้เนี่ยเราจะยังไม่สามารถนำไปใช้โดยตรงกับอุปกรณ์ภายในบ้านได้นะครับ อันนี้เราจะต้องมีเป็นตัว inverter ที่จะแปลงกระแสไฟฟ้าแบบ DC เนี่ยให้กลายเป็น AC ก่อน ซึ่งเนื่องว่าแผงโซลาร์เซลล์ที่มีคุณภาพสูงเนี่ย อันนี้ก็สามารถที่จะแปลงแสงอาทิตย์ให้กลายเป็นพลังงานไฟฟ้าเนี่ยได้มากได้ดีขึ้นนะครับ แต่ตัว inverter เนี่ยคือนอกเหนือจาก inverter คุณภาพดีที่มันจะสามารถแปลงไฟ DC เป็น AC แบบสูญเสียพลังงานให้น้อยที่สุดได้แล้วเนี่ย มันก็ยังมีปัจจัยอื่นๆเนี่ยมาประกอบด้วยนะครับ ซึ่งไอตัวที่สำคัญที่สุดเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นเรื่องของความปลอดภัยนั่นเอง โดยของเดิมเนี่ยอันนี้ของเราจะติดตั้งเป็นแผงโซลาร์เซลล์แบบ polycrystalline นะครับ ส่วนตัวของ inverter เนี่ยอันนี้เราก็จะติดตั้งเป็นแบบ string inverter นะ ซึ่งการใช้งานทั่วไปเนี่ยถามว่าตอนนี้มันก็ยังใช้งานได้โอเคอยู่นะ ไม่ได้มีปัญหาอะไรหรอก แต่ว่าพอติดตั้งใหม่ก็อยากจะลองเทคโนโลยีที่มันสูงกว่าที่มันดีกว่านั่นแหละ โดยแผงโซลาร์เซลล์อันใหม่เนี่ยอันนี้เราก็จะเลือกใช้เป็นแบบ monocrystalline แทนนะ โดยความแตกต่างหลักๆเลยเนี่ยก็คือตัวแผง mono เนี่ยมันจะสามารถแปลงไฟออกมาเนี่ยได้ดีมีประสิทธิภาพมากกว่าตัว poly นะครับ ด้วยความที่มันเป็นซิลิคอนบริสุทธิ์นะครับ แตกต่างจากตัว poly เดิมเนี่ยที่มันจะมีการเอาแร่หลายชนิดมาผสมกันนะครับ ซึ่งวิธีดูง่ายๆว่ามันเป็นแผงแบบ poly หรือว่า mono เนี่ยอันนี้ก็ดูจากสีได้เลยนะ ถ้าเกิดว่าเป็นแบบ poly เนี่ยอันนี้มันจะออกสีฟ้าๆแบบนี้นะครับผม แต่ถ้าเป็น mono เนี่ยก็จะออกมาเป็นสีดำๆขลับแบบนี้ และอีกอย่างหนึ่งที่เรามีการเลือกเพิ่มเติมเนี่ยก็คือเราจะมีการแบ่งตัวโซลาร์เซลล์เนี่ยแบ่งเป็นแผงด้านบนกับด้านล่างด้วย ข้อดีของมันเนี่ยก็คือมันจะทำให้การผลิตไฟเนี่ยทำได้แบบมีเสถียรภาพมากขึ้น เพราะถ้าเป็นแบบเดิมเนี่ยถ้าเกิดว่ามีเป็นวัสดุอะไรไปบดบังนะครับไม่ว่าจะเป็นขี้นกขยะคราบฝุ่นต่างๆเนี่ยก็มีโอกาสที่ทำให้การผลิตไฟเนี่ยมันหายไปเยอะจนถึงผลิตไม่ได้ไปเลยทั้งแผงนะครับ แต่พอเป็นแบบ half cut เนี่ยถ้าเกิดเหตุการณ์แบบเดียวกันเนี่ยอันนี้ก็อาจจะหายแค่ครึ่งนึงและครึ่งก็ยังสามารถผลิตไฟได้ตามเดิมนะครับ ส่วนตัว inverter นะครับตัวใหม่ที่เราทำการติดตั้งเนี่ยอันนี้จะเลือกเป็นของ Enphase นะซึ่งจะเป็นตัว Micro Inverter ที่ได้รับความนิยมเป็นอันดับหนึ่งของที่อเมริกานะครับโดยเหตุผลหลักๆเลยว่าทำไมคนถึงเลือกใช้กันเยอะเนี่ยก็เป็นเพราะว่ามันเป็นระบบโซลาร์เซลล์ที่โดนบอกว่าเป็นตัวที่ปลอดภัยที่สุดในปัจจุบันนี้ ซึ่งแต่ว่าเราไปดูระบบโซลาร์เซลล์นะครับผมตอนนี้หลักๆเลยเนี่ยมันก็จะมีอยู่ 3 ตัวหลักๆนี่แหละ โดยแบบที่เราใช้อยู่เดิมเนี่ยจะเป็น string inverter นะครับ ตัวแผงเนี่ยก็จะมีการผลิตกระแสไฟแรงดันสูงแบบ DC ความแรงเนี่ยก็ประมาณ 400 ถึง 1,000 โวลต์อยู่บนหลังคานะครับ แล้วไฟเนี่ยก็จะวิ่งลงมาแปลงให้เป็น AC อีกครั้งที่ตัว inverter ภายในบ้านนะครับ ซึ่งนั่นก็หมายความว่าเราจะมีไฟแรงสูงมากวิ่งอยู่บนหลังคาตลอดเวลานะครับ และถ้าเกิดว่าเราเจอช่างติดตั้งไม่ดี เก็บสายไฟไม่ดี อันนี้มันก็อาจจะรุงรังแบบของเราเลยนะครับ สายเดินไปเปลือยไม่ร้อยเข้าท่อ ส่วนที่ร้อยเข้าท่อเนี่ยก็ดันไม่ปิดหัวให้เรียบร้อยอีก โดนแดดโดนฝนก็มีโอกาสกรอบแตก แถมเสี่ยงต่อทั้งสัตว์ทั้งแมลงแล้วก็น้ำเข้าอีก ถ้าเกิดเหตุไม่คาดคิดขึ้นมาก็ แต่พอเป็น Micro Inverter ของ Enphase เนี่ย อันนี้ก็จะเห็นได้ว่ามีความแตกต่างตั้งแต่ตัวอุปกรณ์ที่เขาออกแบบมาให้ประกอบติดตั้งได้ง่ายๆ ทำให้กังวลเรื่องฝีมือช่างเนี่ยน้อยลงกว่าเดิมเยอะมาก เพราะว่าเขาก็สามารถที่จะเก็บงานต่างๆได้สะดวกเรียบร้อยขึ้นมากนะครับ ซึ่งก็อย่างที่เห็นเลยว่าทุกแผงเนี่ยจะมีการวางเอา Micro Inverter เข้าไปด้านใต้นะครับ เพื่อทำการแปลงไฟจาก DC ที่เป็น High Voltage เนี่ยให้กลายเป็นไฟ AC ทันที ด้วยเหตุนี้เนี่ยมันก็เลยจะทำให้มีความปลอดภัยที่มากขึ้นกว่าเดิมเยอะ และนอกจากนี้เนี่ยคือ Micro Inverter ที่เราเลือกตัว Enphase นะครับผมมันก็ยังมีเป็นฟีเจอร์อื่นๆอีก เช่นตัวของ Rapid Shutdown นะครับผมที่ในกรณีฉุกเฉินเขาก็จะมีการลดแรงดันนะครับผมให้เหลือ0โวลต์ไปเลยนะครับ อันนี้ก็จะไม่อันตรายและสามารถติดตั้งอยู่ใต้แผงตรงนี้เนี่ยได้แบบสบายๆนะครับ เพราะว่าเขาก็จะมีเป็น IP67 กันน้ำกันฝุ่นนะแล้วก็ผ่านการรับรองจาก FEMA นะครับว่าสามารถติดตั้งในพื้นที่เสี่ยงภัยได้นะครับ น่าจะด้วยความที่ตัวเขาเองเนี่ยก็สามารถที่จะติดตั้งแบบขยายระบบง่ายๆนะครับ เพิ่มทีละแผ่นก็ได้ รวมถึงตัวของแผงของเขาเองเนี่ยอันนี้ก็จะมีเป็นเหมือนกับชิปนะครับในการติดตามว่าตัวแผงเนี่ยมันผลิตไฟได้เท่าไหร่ตัวแผงไหนมีปัญหาอะไรพวกนี้ด้วยหรือเปล่านะครับ โดยตอนนี้เนี่ยก็ติดตั้งใช้ 2 ระบบมาคู่กันเนี่ยมาสักพักหนึ่งแล้วนะครับ ก็มาสรุปให้ฟังกันนิดนึงแล้วกันว่าใช้ออกมาแล้วเป็นยังไงบ้างนะครับ เรื่องแรกเลยที่น่าจะอยากรู้กันที่สุดก็คือค่าใช้จ่ายโดนไปเท่าไหร่ใช่ไหมครับผม ก็ตัวใหม่ที่เราติดตั้งเนี่ยอันนี้จะเป็นขนาด 8.8 กิโลวัตต์นะครับผมค่าใช้จ่ายก็อยู่ที่ราวๆ 400,000 ได้นะครับ อันนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าคิดแบบคร่าวๆแบบเร็วๆง่ายๆเลยเนี่ยคือสามารถหารไปเลยก็ได้นะครับว่าติดตั้ง 1 กิโลวัตต์เนี่ยจะอยู่ที่ราวๆ 45,000 บาท ผลิตไฟได้ในแต่ละเดือนเนี่ยก็น่าจะอยู่ที่ราวๆ 1 เมกะวัตต์อาวนะครับถ้าเกิดคิดเป็นค่าไฟแล้วเนี่ยก็น่าจะอยู่ที่ประมาณราวๆ 5,000 บาทอะไรประมาณนี้นะก็ขึ้นอยู่กับแต่ละเดือน แปรผันกันไปนะครับถ้าเกิดคำนวณออกมาเนี่ยก็น่าจะคืนทุนที่ประมาณปีที่ 7 ถึงปีที่ 8 นะแต่อาจจะเร็วหรือจะช้ากว่านี้เนี่ยอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับค่าไฟนะครับขึ้นอยู่กับสภาพอากาศต่างๆด้วยอีกทีนึงแหละโดย 2 ตัวตอนนี้เนี่ยพอใช้งานรวมกันนะครับก็คือจะเป็น 9.88 บวก 8.88 ใช่ไหมครับอันนี้เนี่ยก็เรียกว่าเคยผลิตได้เยอะสุดต่อวันเนี่ยอันนี้จะอยู่ที่ประมาณ 70-80 กิโลวัตต์อาวเลยนะครับแต่อันนี้ก็ต้องบอกว่ามันเป็นแดดในช่วงของปลายฝนแล้วก็ต้นหนาวนะครับผมก็อาจจะได้แบบยังไม่สุดถ้าได้เต็มที่เท่าไหร่เนี่ยเดี๋ยวคงต้องรอดูที่หน้าร้อนอีกทีหนึ่งนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าใครสงสัยว่าเราสามารถใช้ระบบไฟฟ้าโซลาร์เซลล์เนี่ยหลายระบบด้วยกันได้หรือเปล่าก็ใช้ได้นะครับผมเพราะสุดท้ายเนี่ยยังไงกำลังไฟของแต่ละระบบเนี่ยปล่อยออกมามันก็จะเป็น AC ด้วยกันทั้งนั้นนะครับ โดยตอนนี้เนี่ยเราก็สามารถดูติดตามการใช้พลังงานต่างๆเนี่ยได้ผ่านแอปของทาง Enphase เขาอะนะครับผมโดยที่มันก็จะมีบอกหมดเลยนะว่าเรามีการดึงไฟจากส่วนกลางมาใช้เท่าไหร่ผลิตเองได้เท่าไหร่แล้วก็มีการใช้ไฟโดยรวมทั้งหมดเนี่ยอยู่ที่กี่กิโลวัตต์นะครับ ซึ่งตอนช่วงกลางวันแดดดีๆเนี่ยก็จะเห็นได้ว่าเราไม่จำเป็นต้องพึ่งพาไฟของการไฟฟ้าเลยนะครับกำลังไฟที่ใช้กับกำลังไฟที่ผลิตได้พอๆกันเลยนะครับเรียกว่าไม่ต้องจ่ายตังค์เพิ่มเลย ซึ่งกำลังไฟที่ได้ตรงนี้เนี่ยก็เรียกว่าเพียงพอสำหรับชาร์จรถ EV อีกต่างหากนะ โดยความสามารถในการแปลงไฟของทั้งคู่เนี่ยอันนี้ก็จะได้ประมาณ 70% พอๆกันนะครับไม่ได้แตกต่างกันมาก แต่ตัวที่มันชัดๆหน่อยเนี่ยก็น่าจะเป็นที่ระบบของ Enphase ซึ่งมาแบบครบถ้วนกว่านั่นเองครับอย่างตัวของแอปเนี่ยมันก็จะบอกรายละเอียดมาแบบเต็มๆเลยนะครับลงไปถึงระดับว่าแผงไหนผลิตได้กี่กิโลวัตต์อาวเลยนะครับ ซึ่งการที่เราได้เห็นข้อมูลเยอะๆแบบนี้เนี่ยมันก็ทำให้เรารู้สึกดีที่ได้เห็นความเป็นไปต่างๆนะครับแล้วก็รวมถึงการติดตั้งอุปกรณ์ต่างๆที่เขาเลือกใช้เนี่ยอันนี้จริงๆก็ถือว่าทำให้เรารู้สึกปลอดภัยในการใช้งานเจ้าตัว Enphase มากกว่าพอสมควรเลย สำหรับคนที่ใช้รถยนต์ไฟฟ้าเหมือนกันเนี่ยอันนี้อาจจะมีคำถามว่าเฮ้ยมันน่าติดขนาดนั้นจริงๆหรออันนี้ก็ต้องบอกก่อนว่าถ้าเกิดว่าคุณอยากที่จะติดไปเพื่อใช้เป็นพลังงานสะอาดที่แท้จริงเนี่ยอันนี้มันก็น่าติดแหละโดยมีเงื่อนไขว่าต้องทำการชาร์จระหว่างวันแบบเดียวกับโฮมออฟฟิศอย่างผมด้วยนะ ซึ่งปัจจุบันเนี้ยคือผมก็ต้องมานั่งเล็งแหละว่าเอ๊ะวันนี้แดดไม่ดีมีฝนตกเนี่ยวันนั้นผมก็จะเลี่ยงไม่ทำการชาร์จตัวรถยนต์ไฟฟ้าไปเลยนะครับหรืออีกอย่างหนึ่งเนี่ยคือผมก็จะทำการปรับกำลังไฟในการชาร์จรถยนต์ไฟฟ้านะครับอย่างตัว Tesla Wall Charger เนี่ยคือมันสามารถจ่ายไฟได้สูงสุดเนี่ยอยู่ที่ 11 กิโลวัตต์ใช่ไหมครับแต่ถ้าวันไหนดูแล้วเนี่ยว่าแดดมันไม่ดีหรือว่าตัวบ้านเนี่ยมีการใช้ไฟได้ค่อนข้างสูงเนี่ยผมก็จะทำการปรับตัวกำลังไฟให้มันน้อยๆหน่อยนะครับคือยอมชาร์จใช้เวลานานนิดนึงนะครับแต่ว่าก็จะดึงไฟจากการไฟฟ้ามาใช้ให้น้อยที่สุดนั่นเอง แต่ฟังแบบนี้ก็ดูวุ่นวายนิดนึงใช่ไหมครับ คือถ้าเอาคุ้มค่าที่สุดจริงๆเนี่ยผมว่าใช้เป็นตัวมิเตอร์ TOU ที่ไปชาร์จหลัง 4 ทุ่มจนถึง 9 โมงเช้าเนี่ยก็น่าที่จะคุ้มค่าที่สุดนะครับเพราะว่าตอนนั้นคือมันก็จะมีค่าไฟที่ถูกมากประหยัดมากใช่ไหมแล้วก็ไม่ต้องมานั่งวุ่นวายกับอะไรแบบนี้ด้วยและน่าจะเหมาะกับหลายๆคนมากกว่าที่ใช้รถตอนเช้าแล้วก็กลับมาชาร์จไฟตอนเย็นนะครับซึ่งบางคนก็อาจจะคิดว่าเอ๊ะก็ติดตั้งโซลาร์เซลล์แล้วก็ซื้อแบตมาทำการเก็บไฟตอนกลางวันมาใช้ตอนกลางคืนได้ไหมคือส่วนตัวเนี่ยก็ไม่แนะนำแหละเพราะว่าตัวแบตเตอรี่เนี่ยคือมันก็มีราคาที่สูงมากๆนะครับจะซื้อมาใช้งานเนี่ยก็น่าที่จะไม่ค่อยคุ้มค่าสักเท่าไหร่นัก ทั้งหมดก็น่าจะประมาณนี้นะครับผมการติดตั้งโซลาร์เซลล์ตัวใหม่ที่เราอยากจะมาแชร์เพื่อนๆฟังนะครับถ้าเกิดว่าใครสนใจจะติดตั้งแบบเดียวของเราที่แบบเน้นความปลอดภัยเป็นตัว Micro Inverter นะครับอันนี้ก็ลองสอบถามกันไปได้เลยที่เพจนะครับผม Enphase by Future Energy นะครับก็เห็นว่ามีทั้งตัวแทนจำหน่ายแล้วก็ตัวแทนติดตั้งเนี่ยทั่วประเทศเลยนะครับแล้วหลังจากนี้ยังไงเดี๋ยวผมจะคอยอัปเดตให้เรื่อยๆแล้วกันว่าใช้โซลาร์เซลล์เป็นยังไงบ้าง2ระบบเป็นยังไงมีปัญหาอะไรไหมนะครับซึ่งก็อาจจะมีทั้งเป็นแบบสั้นๆทั้ง YouTube Short TikTok อะไรอย่างนี้นะครับแล้วสักประมาณ 3-6 เดือนหลังจากนี้นะครับผมเดี๋ยวมาอัปเดตให้ฟังกันอีกทีนึงแล้วกันว่าเป็นยังไงบ้างหลังจากติดตั้งไปเพราะว่าอันนี้ก็มีพวกเรื่องของตัววัดไฟที่มันเห็นค่าต่างๆที่ละเอียดขึ้นเนี่ยน่าจะมีอะไรมาแชร์กับเพื่อนๆอีกไม่ใช่น้อยเลยนะครับ ก็ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้รวมถึงกด subscribe ติดตามไว้ได้นะครับผมเดี๋ยวมีอะไรมาเล่าให้ฟังอีกเยอะแน่นอนครับ